สวัสดีครับ Teacher Pete เองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูแนวข้อสอบเข้าม.1 เรื่องเทียบบัญญัติไตรยางศ์กันนะครับ แล้วก็แนวข้อสอบกลางภาคปลายภาคป.5 นะครับสำหรับเอกสารประกอบการเรียนนะครับ น้องๆสามารถดาวน์โหลดที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับเรามาดูหัวข้อแรกก่อนนะแนวข้อสอบป.5 ก่อนนะครับ มาดูข้อที่1นะครับ ไก่ 9 ตัวหนัก 30.6 กิโลกรัม ไก่ 47 ตัว มีน้ำหนัก ทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยเป็นการ คำพูดแบบซ้ำเดิมเนาะ ให้ไก่มาหนักมาให้หาน้ำหนักนะครับ ลักษณะนี้เป็นการที่เป็นไตรยางศ์แน่นอนนะครับ เป็นคำพูดซ้ำกัน2ทีอย่างนี้ โจทย์ต้องการถามหาอะไรไว้ข้างหลังนะครับ ถามหาน้ำหนัก เอาน้ำหนักไว้ข้างหลัง ส่วนโจทย์ให้อะไรมาเอาไว้ข้างหน้าคือไก่ นะครับ ไก่ 9 ตัวหนัก 30.6 ไก่ 47 ตัวหนักเท่าไหร่ คูณควายอย่างนี้นะครับ ก็เป็น 47 คูณ 30.6 ส่วน 9 นั่นเองนะครับคำตอบเนี่ยเป็นทศนิยมหมดเลยนะ ดังนั้นเนี่ยพี่พีทเนี่ยอาจจะ คูณกันก่อนนะครับ ก็เป็น 306 คูณ 47 เอาตัวมากตั้งก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยใส่จุดทีหลังนะ ตัวมากทีนี้ก็คือ 306 นั่นเองนะครับ จุดเดี๋ยวเพิ่งไปสนใจนะครับ 7 6 42 7คูณ0ได้0บวก4เป็น 4 7 3 21 0 6 4 24 4คูณ0ได้0บวก2เป็น 2 4 3 12 บวกเลยนะครับ อันนี้เป็น 2 อันนี้เป็น 8 อันนี้เป็น 3 อันนี้เป็น 4 อันนี้เป็น 1 นะ แต่อย่าลืมว่ามีจุด 1ตำแหน่ง นะครับ ข้างบนนี้คูณกันจะได้เป็น 1438.2 ส่วน 9 นั่นเองนะครับ ทีนี้เอาไปหาร 9 บ้าง ก็จะกลายเป็น 1438.2 หาร 9 9 1 9 ลบกันเหลือ 5 ชัก 3 นะครับ 9 5 45 นะครับ อ้าว 150อ้าว 150 แล้วก็ตอบข้อที่ 3 ได้เลยนะครับ ก็เวลาทำก็ดูช้อยประกอบเนาะไม่ต้องไปคิดทั้งหมดนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบเท่ากับ 159.8 กิโลกรัมนั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับไปดูข้อที่ 2 กันเลยนะ ขนม 23 ชิ้นราคา 184 บาท มีเงิน 416 บาท ซื้อขนมได้กี่ชิ้น ก็โจทย์ถามหาขนมใช่ไหมครับขนม ข้างหน้าก็โจทย์ให้เงินมา บรรทัดบนเนี่ยเขียนว่าโจทย์ให้อะไรมาก่อนนะครับ เงิน 184 บาท ขนม 23 ชิ้น ถ้าเงิน 416 บาท อย่างนี้นะครับ คูณไขว้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็น 416 คูณ 23 หารด้วย 184 นั่นเองนะ ทีนี้นะครับค่อยๆตัดเลขนะครับ เอาแม่ 2 ตัดก่อนแล้วกันนะ 2 2 4 2 หาร 1 ไม่ได้ใส่ 0 2 8 16 นะครับ 2 9 18 2 2 4อ่ะแม่ 2 หารต่อนะครับ 2 4 8เหลือเศษ1เนาะ2 6 12อันนี้เป็น2ตัดนะครับ2 1 2 2เจอ0ได้0 2 4 8ตัดได้อีกนะเนี่ยแม่2ตัดนะครับ2 5 10 2 2 4นะครับแม่2ตัดอันนี้เป็น23ละ23ตัดอีกนะครับสุดท้ายตัดไปตัดมานะครับเหลือเป็น52นั่นเองนะขนมนี้ก็หน่วยจะเป็น ชิ้นนั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่2นั่นเองนะ ถัดไปกันเลยนะฮะไปดูข้อที่3กันเลยนะ ถั่วเขียว18ถุงราคา342บาท ขายถั่วเขียว99ถุงได้เงินกี่บาทเอาถามหาเงินนะครับเอาเงินไว้ข้างหลัง เอา ถั่วเขียวไว้ข้างหน้า โจทย์ให้อะไรมาบรรทัดบนนะถั่วเขียว18ถุงราคา342บาท99ถุงราคาเท่าไหร่ก็คูณไขว้เลยนะครับกลายเป็น99คูณ342หารด้วย18นั่นเองนะครับจากนั้นนะเอาแม่2หารแล้วกันครับ2 9 18นะครับ2 1 2เหลือเศษ1 2 7 14 2 1 2นะครับต่อไปแม่9ตัดนะ9 1 9 9 1 9ตอนนี้กลายเป็น171คูณ11อ่ะคิดเลขนะครับ171คูณ11 1คูณอะไรได้ตัวเดิมนะ171เลยใส่0ตัวหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็171บวกกันเลย1881นะครับคำตอบคือตอบข้อที่4นั่นเองนะครับ 1,881 บาทนั่นเองนะ ทีนี้มาดูข้อที่4กันต่อเลยนะครับนาทีว่ายน้ำครึ่งชั่วโมงได้ระยะทาง850เมตรถ้าว่ายน้ำ50นาทีจะได้ระยะทางเท่าไหร่ ครึ่งชั่วโมงคือ30นาทีนั่นเองนะครับต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะเพราะโจทย์ถามหานาทีนะครับแสดงว่าข้างหลังเนี่ยคือระยะทาง เพราะว่าโจทย์ถามหาระยะทางข้างหน้าคือเวลาเพราะโจทย์ให้มานะครับบรรทัดบนนะครับ โจทย์ให้อะไรมาเขียนข้างบนก่อนนะ30ระยะทาง850ใช้เวลา50นาทีในการว่ายน้ำนะครับคูณไขว้เลยนะครับก็กลายเป็น850คูณ50ส่วน30นั่นเองนะครับคิดเลขเลย0ตัดทีนี้นะครับเราก็ไม่สามารถตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เนาะดังนั้นพี่ๆต้องคูณเลขเลยนะครับ85คูณ5 5 5 25 5 8 40บวก2เป็น42เนาะ นะครับแต่อย่าลืมว่ามีศูนย์ตัวนึงด้วยนะครับตรงนี้เป็น 4,250 หาร3นะครับหาร3 3 1 3 3 4 12อันนี้ก็ใส่12เนาะลบกันได้0ชัก5ลงมานะครับ3 1 3ลบกันเหลือ2ชัก0 3 6 18นะครับ ลบกันเหลือ2ไม่มีตัวอะไรให้ชักแล้วนะครับต้องใส่จุดแล้วเติม0 3 6 18 นะครับลบกันเหลือ2อ้าวเลข3นะเนี่ยหลังจุดใส่0 1ตัวนะครับตรงนี้นะ แล้วก็3เลขที่20ครับ3 6 18นะครับ ลบกันได้2ก็พอแล้วครับตรงนี้นะ2ตำแหน่งพอแล้วนะ จะกลายเป็น 1416.66 ระยะทางที่ได้หน่วยจะเป็นเมตรนั่นเองนะครับเพราะว่าโจทย์ให้หน่วยมาเป็นเมตรอย่างนี้นะ ทีนี้ไม่มี choice นะครับก็ตอบ choice ที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือตอบข้อที่2นั่นเองนะครับผมทีนี้นะฮะเรามาดูข้อที่5กันเลยนะดินสอไม้4แท่งราคา14บาทถ้าดินสอไม้16แท่งต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ก็คือถามหาเงินใช่ไหมครับเอาเงินไว้ข้างหลังเลย อันนี้ข้างหน้าก็ใส่ดินสอลงไปเนาะนะครับข้างบนบรรทัดบนก็ใส่ที่โจทย์ให้มานะ4แท่ง14บาท16แท่งเท่าไหร่ก็คูณไขว้เลยนะครับก็จะกลายเป็น16คูณ14ส่วน4นั่นเองนะครับอันนี้ทำเป็นเศษส่วนต่ำได้เนาะแม่2ตัด นะครับแม่2ตัด8 7 56บาทนั่นเองนะ ตอบข้อที่2เลยนะครับถัดไปนะครับไปดูข้อที่6กันเลยนะ รถยนต์คันหนึ่งใช้น้ำมัน2ลิตรนะครับวิ่งได้ระยะทาง25กิโลเมตรถ้าวิ่งได้ระยะทาง400กิโลเมตรจะต้องใช้น้ำมันกี่ลิตร ถามหาจำนวนน้ำมันเนาะก็เขียนข้างหลังน้ำมันนะครับ ข้างหน้าโจทย์ให้ระยะทางมานะครับบรรทัดบนก็เขียนสีโจทย์ให้มาก่อนเนาะนะครับระยะทาง25กิโล น้ำมัน2ลิตรถ้าระยะทาง400กิโลน้ำมันเท่าไหร่ก็คูณไขว้เลยนะครับเป็น400คูณ2หารด้วย25เนี่ยเอาแม่5ตัดเนาะ5 5 25นะครับอันนี้เอาแม่5ตัด5 8 40นะครับเพราะ5หาร4ไม่ได้เนาะก็ไปหาร40ต่อได้8แล้วก็ใส่0นะครับอันนี้เอาแม่5ตัดต่อนะครับ5 1 5อันนี้ก็5 1 5เหลือเศษ3เนาะแล้วก็เป็น5 6 30นะครับ16คูณ2ได้เป็น32ลิตรนั่นเองนะครับต่อข้อที่3เลยนะ ถัดมานะครับไปดูข้อที่7กันเลยนะกางเกง3ตัวราคา 1,500 ถ้ากางเกง7ตัวต้องจ่ายเงินเท่าไหร่อ่ะถามหาต้องจ่ายเงินใช่ไหมครับข้างหลังเขียนไว้เลยว่าจ่ายเงิน ข้างหน้าเขียนเลยว่ากางเกงนะครับ กางเกงโจทย์ให้มาข้างบนนะ3ตัว 1,500 กางเกง7ตัวไขว้เลยนะครับอย่างนี้กลายเป็น7คูณ 1,500 หาร3นะครับ5 3 15 7 5 3 5ต่อ 3,500 บาทนั่นเองนะครับ ถัดไปดูข้อที่8เลยนะไข่ไก่ราคาโหลละ46บาทถ้าซื้อ60ฟองต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ก่อนอื่นก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าโหลหนึ่งกี่ฟองเอ่ยโหลหนึ่งมี12ฟองไม่ว่าจะเป็น ไข่ไก่หรือว่าจะเป็นนมอะไรก็เหมือนกันนะครับ1โหลก็มี12ชิ้น นะครับโจถามหาว่าเงินกี่บาทข้างหลังก็เขียนเป็นเงินเลยข้างหน้าก็เขียนเป็นจำนวน ไข่ไก่นะครับไข่ไก่12ฟองราคา46บาท60ฟองราคาเท่าไหร่ก็คูณไขว้เลยนะ60คูณ46หาร12 12ตัดนะครับ12 5 60เอา46คูณ5ต่อ6 5 30 5 4 20 23 230 บาทนั่นเองนะครับต่อข้อที่ 4 เลยนะ ถัดมากันเลยนะครับไปดูข้อที่ 9 เลยนะ ล้อรถจักรยานหมุน 10 รอบระยะทาง 15 เมตรถ้าระยะทาง 180 เมตรหมุนได้กี่รอบเอาถามหาจำนวนรอบไว้ข้างหลังนะครับจำนวนรอบข้างหน้าก็คือ ระยะทางนั่นเองนะครับระยะทาง 15 เมตรบรรทัดบนเนาะโจทย์ให้มาจำนวน 10 รอบถ้าระยะทาง 180 เมตรไขว้เลยนะครับก็เป็น 180 คูณ 10 หารด้วย 15 นั่นเองนะครับเอาแม่ 15 ตัด 15 1 15 เหลือเศษ 3 เนาะ15 2 30 12 คูณ 10 เป็น 120 ตอบข้อที่ 1 นั่นเองนะครับ ถัดมาดูข้อที่ 10 กันเลยนะครับวินนะครับทำข้อสอบคณิตศาสตร์ได้ร้อยละ 85 ของข้อสอบทั้งหมด นะครับถ้ามีข้อสอบ 120 ข้อวินทำได้กี่ข้ออันนี้ถามหาว่า ทำได้กี่ข้อนะแสดงว่าข้างหลังนี้เขียนว่าทำ ข้อสอบได้ข้างหน้าเขียนว่า ข้อสอบ ทั้งหมดทีนี้โจทย์ให้ร้อยละมานะครับข้อสอบทั้งหมดคือมี100ทำได้85ร้อยละคือเทียบจาก100นั่นเองนะครับแต่ถ้าข้อสอบมี120ข้อน้องก็คูณไขว้เลยนะครับเป็น120คูณ85ส่วนด้วย100นั่นเองนะครับเอา0ตัดเลย เอาแม่5ตัด5 2 10 5 1 5เหลือเศษ3 5 7 35แม่2ตัดได้6เป็น17คูณ6 6 7 42 6 1 6บวก4เป็น10นั่นเองคำตอบคือ102ข้อนั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่2นั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาต่อกันข้อที่11กันเลยนะครับกุหลาบ10ดอกราคา60บาทซื้อกุหลาบ27ดอกต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ก็คือถามหาเงินเนาะราคาไว้ข้างหลัง นะครับแล้วก็เอา กุหลาบ ไว้ข้างหน้าเนาะ กุหลาบ10ดอกราคา60บาท กุหลาบ27ดอกราคาเท่าไหร่ก็คูณไขว้เลยนะครับก็จะกลายเป็น27คูณ60ส่วน10นั่นเองนะครับศูนย์ตัดเลย27คูณ6 6 7 42 6 2 12เป็น16ตอบ162บาทนั่นเองนะครับต่อข้อที่2นะ ถัดไปเลยนะครับไปดูข้อที่12เลยนะครับ มินเนี่ยนขายขนม3ห่อราคา270บาท ถ้าลูกค้าจ่ายเงิน630บาท ต้องหยิบขนมให้ลูกค้ากี่ห่อก็คือขนมเนี่ยต้องการถามหาเอาไว้ข้างหลัง ราคาให้มาไว้ข้างหน้า นะครับ ราคา270บาทขนม3ห่อ ถ้าราคา630บาทขนมกี่ห่อก็คูณไขว้อย่างนี้เลยนะ 630 คูณ 3 หาร 270 0ตัดนะครับแม่ 3 ตัดด้วย 9 9 5 45 9 6 54 9 7 63นะครับคำตอบก็คือ 7 ห่อนั่นเองนะครับตอบข้อที่ 3 นะ ต่อมานะครับนกมีสี 4 กระป๋อง แต่ละกระป๋องใช้ทาผนัง 50 ตารางเมตร นกใช้สีทั้งหมด ทาผนังได้กี่ตารางเมตร ทีนี้นะครับคำพูดตรงนี้เนี่ยแต่ละกระป๋องก็คือ 1 กระป๋องนั่นเอง 1 กระป๋องเนี่ยก็คือ 50 ตารางเมตรนะครับเขาถามหาว่าทาได้กี่ตารางเมตรใช่ไหมอันนี้เขียนข้างหลังครับทาสี ข้างหน้าเขียนเป็น กระป๋องแล้วกันกระป๋องสีนะครับก็เทียบเลยนะกระป๋องโจทย์ให้มาครับ1กระป๋องทาได้50ตารางเมตรแต่โจทย์ต้องการถามหา4กระป๋องนะก็คูณไขว้อย่างนี้เลยนะครับก็จะกลายเป็น4คูณ50หารด้วย1คำตอบคือ200ตารางเมตรนั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่2เลยนะ ถัดไปเลยนะครับไปดูข้อที่14เลยนะครับปลากระพง2กิโลราคา500บาท ปลากระพง1กิโลราคาเท่าไหร่ถามหาราคา เอาราคาไว้ข้างหลัง โจทย์ให้ปลากระพงมา เอาไว้ด้านหน้า ปลากระพงโจทย์ให้มา2กิโลราคา500บาท ถ้าปลากระพง1กิโลราคาเท่าไหร่ก็คูณไขว้อย่างนี้เลยนะ ก็จะกลายเป็น1คูณ500หาร2คำตอบคือ250บาทนั่นเองนะครับตอบข้อที่1เลยนะ ถัดมาเลยนะครับไปดูข้อที่15เลยนะเก่งทำงาน6วันได้ค่าจ้าง 2,100 บาทเก่งได้ค่าจ้างวันละเท่าไหร่ก็คือถามหาวันละก็คือ1วันนั่นเอง นะครับ ถามหาค่าจ้างนะเอาค่าจ้างไว้ข้างหลัง เอาจำนวนวันไว้ข้างหน้า นะครับ จำนวนวัน6วันค่าจ้าง 2,100 ถ้าจำนวนวัน1วันวันละก็คือ1วันนะจำไว้นะครับก็จะกลายเป็น1คูณ 2,100 หาร6นะครับ เอาแม่3ตัดก่อนแล้วกัน3 7 21 0 2ตัว3 2 6แม่2ตัดนะครับ700หาร2ก็จะกลายเป็น350บาทนั่นเองนะครับตอบข้อที่2เลยนะครับ700หาร2นะลองไปหารดูนะครับถัดมานะครับไปดูข้อที่16กันเลยนะ นายน้อยมีน้ำ12ถัง ถังละเท่าๆกันคิดเป็นน้ำทั้งหมด222ลิตรเมื่อใช้น้ำไปจำนวนหนึ่งปรากฏว่ายังเหลือน้ำอีก8ถัง นายน้อยเหลือน้ำกี่ลิตรนะครับก็คือถามหา น้ำที่เป็นลิตรใช่ไหมครับไว้ข้างหลังครับจำนวน ลิตร ข้างหน้าก็จะเป็นจำนวน ถังนั่นเองนะครับโจทย์ให้มานะ12ถังมี222ลิตร ถ้า8ถังจะเป็นเท่าไหร่ก็คูณไขว้อย่างนี้เลยนะครับก็เป็น8คูณ222ส่วนด้วย12นั่นเองนะครับทีนี้นะคิดต่อเลยนะ4 2 8 4 3 12นะครับทีนี้เอา222หาร3ดูซิไปตั้งหารสักหน่อยฮะ3หาร2ได้ใส่0 3 7 21ลบกันเหลือ1ชัก2 3 4 12พอดีเป๊ะเลย ลบกันเหลือเศษ0นะครับตัดได้เลยเป็น74 74คูณ2คิดเลขฮะ4 2 8 7 2 14ตรงนี้จะกลายเป็น148ลิตรนั่นเองนะฮะต่อข้อที่4เลยนะ ถัดมาเลยนะครับไปดูข้อที่17กันเลยนะ น้ำยาซักผ้า6ถุงใช้ซักผ้าครั้งละ ถ้าเท่ากันได้90ครั้ง ถ้ามีน้ำยาซักผ้า10ถุงจะซักผ้าได้กี่ครั้งถามหาจำนวนครั้งนะครับครั้งไว้ข้างหลัง ข้างหน้าก็คือ จำนวนถุงแล้วกัน นะครับ6ถุง90ครั้ง10ถุงกี่ครั้งก็คูณไขว้อย่างนี้เลยนะก็จะกลายเป็น10คูณ90ส่วน6นะครับผม ทีนี้นะครับก็เอาแม่2ตัดแล้วกัน2 50 2 3 6 3ตัด3 3 9มี0ตอบ150นั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่2นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับไปดูข้อที่18กันเลยนะ ข้าวสาร75กิโลกรัมนำมาบรรจุถุงถุงละเท่าๆกัน6ถุง ถ้ามีข้าวสาร50กิโลกรัมจะได้กี่ถุงถามหาถุงเอาถุงไว้ข้างหลัง นะครับเอากิโลกรัมไว้ข้างหน้า โจทย์ให้มานะครับ75กิโลกรัมได้6ถุง50กิโลกรัมได้กี่ถุงก็คูณไขว้อย่างนี้เลยนะครับเป็น50คูณ6หารด้วย75นะอันนี้พี่เริ่มย่อแล้วนะเริ่มใส่แต่หน่วยแล้วเห็นไหมครับไม่ค่อยได้ใส่คำพูดแล้วนะ เอาแม่25ตัดนะครับ25 3 25 2 3ตัด2 2 4ตอบข้อ1ไปเลยนะครับ ถัดไปนะครับไปดูข้อที่19เลยนะครับหาจำนวนเงินกี่บาทเอาบาทไว้ข้างหลัง กล้วยทอดเอาชิ้นไว้ข้างหน้า ใส่แต่หน่วยแล้วนะเห็นไหมเร็วดีนะครับ7ชิ้นราคา10บาท63ชิ้นราคาเท่าไหร่ก็คูณไขว้อย่างนี้เลยนะ63คูณ10ส่วน7นะครับ7 7 49 7 8 56 7 9 63ตอบ90บาทนั่นเองนะครับตอบข้อที่4เลยนะ ถัดมานะครับไปดูข้อที่20กันเลยนะครับขับรถ3ชั่วโมงได้ระยะทาง282กิโลเมตรถ้าขับรถด้วยความเร็วคงที่ในเวลา7ชั่วโมงจะได้ระยะทางเท่าไหร่คือถามหาระยะทางตอนหลังใช่ไหมหน่วยเป็น กิโลเมตร นะครับ ข้างหน้าจะเป็นจำนวนชั่วโมงเนาะ นะครับ3ชั่วโมงระยะทาง 182 ถ้า 7 ชั่วโมงเท่าไหร่ก็คูณไขว้อย่างนี้เลยนะครับก็จะกลายเป็น7คูณ282ส่วน3นั่นเองนะครับจากนั้นคิดเลขนะเอาลองเอา3ตัดดูนะ282หาร3 3 7 21 3 8 24 3 9 27ลบกันเหลือ1ชัก2 3 4 12ฮะ ลบกันเหลือ0ตัดกันนะครับได้94เอา94คูณ7นะครับ7 4 28 9 7 6 3 6 4 6 5นะครับ658กิโลเมตรนั่นเองนะครับตัวย่อนะกม.จุดต่อข้อที่4กันเลยนะครับผมทีนี้นะฮะเรามาต่อกันข้อที่21กันเลยนะครับไข่เป็ดทุกๆ50ฟองมีไข่เป็ดฟองเล็กปนอยู่4ฟอง ถ้ามีไข่เป็ด 1,200 ฟองจะมีไข่เป็ดฟองเล็กกี่ฟอง อันนี้เนี่ยเป็นคำพูดที่ซ้ำกัน นะครับถามหาฟองเล็ก โจทย์ก็ให้ฟองเล็กมาอีกนะครับดังนั้นเป็นการเทียบเป็นไตรยางศ์นั่นเองนะโจทย์ถามหาไข่ฟองเล็กนะครับเขียนเลย ไข่เป็ด ฟอง เล็กนะครับข้างหน้าก็จะกลายเป็นไข่เป็ดธรรมดา นะครับไข่เป็ดทุกๆ50ฟองมีฟองเล็ก4ฟอง ถ้าไข่เป็ด 1,200 ฟองจะมีฟองเล็กเท่าไหร่ก็คูณไขว้อย่างนี้เลยนะ จะกลายเป็น 1,200 คูณ4ส่วนด้วย50นั่นเองนะครับ0ตัด0ทีนี้นะครับ120หาร5 5 2 10เหลือเศษ2 5 4 20 24คูณ4ฮะ4 4 16หลักหน่วยคูณกัน ลงท้ายด้วยหลักหน่วยเลข6ต่อข้อที่2นั่นเองนะคิดเร็วๆไปเลยนะครับ ถัดมาเลยนะครับไปดูข้อที่22กันเลยนะ ขนมปังกรอบ20กล่องราคา600บาท ถ้ามีเงินอยู่900บาทจะซื้อขนมปังกรอบได้กี่กล่อง ถามหาจำนวนกล่องเอากล่องไว้ข้างหลัง เอาจำนวนเงินไว้ข้างหน้า บาทอย่างนี้เลยนะครับ600บาทโจทย์ให้มา20กล่อง แต่โจทย์บอกว่ามีเงิน900บาทคูณไขว้อย่างนี้เลยนะ900คูณ20หาร600นั่นเองนะครับ0 2ตัวตัดเลย3 3 9 3 2 6 2ตัดอีก นะครับตรงนี้ได้10เนาะ10คูณ3เป็น30กล่องนั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่3เลยนะถัดมาเลยนะครับไปดูข้อที่23กันเลยนะครับ บริษัทแห่งหนึ่งจ่ายเงินปันผล144บาท ให้กับผู้ถือหุ้น8หุ้น ถ้าเนยถือหุ้นบริษัท50หุ้น จะได้เงินปันผลกี่บาท ถามหาเงินปันผลนะเอาปันผลไว้ข้างหลัง เอาจำนวนหุ้นไว้ข้างหน้า นะครับข้างบนโจทย์ให้มา8หุ้น144บาทนะครับถ้า50หุ้น ไว้ข้างล่างนะคำถามนะครับก็คูณไขว้อย่างนี้เลยนะก็จะกลายเป็น50คูณ144ส่วน8นั่นเองนะครับ เอาแม่2หารก่อนแล้วกันนะ2 4 8 2 7 2 2 4แม่2ตัดอีกได้เป็น36แม่2ตัดอีกกลายเป็น18นะครับ กลายเป็น18คูณ50 50อย่าเพิ่งใส่เลข5พอนะครับ5 8 40 5 1 5บวก4เป็น9เนื่องจากเป็น50ใส่0 1ตัวเป็น900บาทนั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่2เลยนะ ถัดมานะครับไปดูข้อที่24กันเลยนะครับ ปู6ตัวขนาดเท่ากันราคา420บาท ซื้อปูขนาดดังกล่าวจ่ายเงินไป 1,960 บาทได้ปูกี่ตัว ถามหาปูเป็นจำนวนตัวไว้ข้างหลัง จำนวนเงินบาทเอาไว้ข้างหน้า นะครับด้านบนเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาเนาะ420 บาทปู6ตัว ถ้า 1,960 บาท คูณไขว้เลยนะครับเป็น 1960 คูณ 6 หารด้วย420นั่นเองนะครับ0ตัดเลย6 1 6 6 7 42 196 หาร 7 7 2 14 ลบกันเหลือ5ชัก6 7 8 56นะครับ ได้ปูทั้งหมด28ตัวนั่นเองนะครับกินกันอร่อยเลยนะครับถัดมานะครับไปดูข้อที่25กันเลยนะครับ ไข่ไก่12ฟองราคา48บาท ซื้อไข่ไก่192บาทจะได้ไข่ไก่กี่ฟอง ถามหาจำนวนฟองเอาฟองไว้ข้างหลังเอาจำนวนเงินบาทไว้ข้างหน้า ข้างบนเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับจ่ายเงิน48บาทไข่ไก่12ฟอง ถ้าจ่ายเงิน192บาทไข่ไก่กี่ฟองคูณไขว้อย่างนี้เลยนะ192คูณ12ส่วน48 12 4 48 192หาร4 4 4 16 4 8 32คำตอบคือ48ฟองนั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่1เลยนะครับทีนี้นะครับเรามาต่อกันข้อที่26กันเลยนะปากกา8ด้ามราคา56บาท ปากกา18ด้ามราคาเท่าไหร่ นะครับก็ถามหาราคาไว้ข้างหลังเลยเอาปากกาไว้ข้างหน้า นะครับผม8ด้าม56บาท18ด้ามเท่าไหร่ก็คูณไขว้อย่างนี้นะปึ๊บปึ๊บ 18คูณ56ส่วน8 8 7 56 18คูณ7นะครับ8 7 56 7 1 7บวก5เป็น12คำตอบคือ126บาทนั่นเองนะครับตอบข้อที่4เลยนะ ถัดไปกันเลยนะฮะไปดูข้อที่27กันเลยนะครับ สมุดปกอ่อน10เล่มราคา150บาท สมุดปกอ่อน17เล่มราคากี่บาทเอาหาราคาไว้ข้างหลัง เอาสมุดไว้ข้างหน้า10เล่ม150 17เล่มคูณไขว้นะฮะเป็น17คูณ150ส่วน10เลยนะ0ตัด0เอาหลักหน่วยคูณกันแล้วตอบได้เลยไหมโอ้ไม่ได้เพราะว่าหลักหน่วย7535ลงท้ายเลข5ไม่ได้เนาะไปคูณเองนะครับ17คูณ15 7535 515บวก3เป็น8ใส่0 7 1 7 1บวกกันเลยนะครับ อันนี้เป็น5ทด1เป็น2คำตอบคือ255บาทตอบข้อที่4กันเลยนะ ถัดไปกันเลยนะฮะไปดูข้อที่28กันเลยนะครับ ห้องเก็บของมีพื้นที่4ตารางเมตรต้องใช้กระเบื้องปูพื้น52แผ่น ถ้าห้องเก็บของมีพื้นที่96ตารางเมตรต้องใช้กระเบื้องกี่แผ่นนะครับเอากระเบื้อง ไว้ข้างหลัง เอาพื้นที่ ไว้ข้างหน้านะครับพื้นที่4ตารางเมตรกระเบื้อง52แผ่น พื้นที่96ตารางเมตรคูณไขว้อย่างนี้เลยนะครับก็หาจำนวนกระเบื้องเนาะ96คูณ52หารด้วย4นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เอาแม่4ตัดเลยแล้วกันนะครับ4 1 4 4 2 8 4 4 16ทีนี้นะครับคูณกันเนาะ ก็ไม่ต้องคูณหมดนะครับเอาหน่วยคูณกันก่อนเนาะ4 2 8ข้อไหนนะครับเลข8ครับต่อข้อที่3ไปเลยนะครับตอบ 1,248 แผ่นนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับไปดูข้อที่29กันเลยนะ ดินน้ำมัน4ก้อนราคา32บาท ซื้อดินน้ำมัน72บาทได้ดินน้ำมันกี่ก้อน ถามหาจำนวนก้อนเอาก้อนไว้ข้างหลังเอาจำนวนเงินไว้ข้างหน้า นะครับดินน้ำมัน4ก้อนราคา32บาทเอาจำนวนไว้ข้างหน้านะครับ4ก้อนไว้ข้างหลังเพราะว่าถามหาจำนวนก้อนนะต้องเอาก้อนไว้ข้างหลังอย่าลืมนะครับ72บาทได้กี่ก้อนคูณไขว้เลยนะ72คูณ4ส่วนด้วย32นั่นเองนะครับ4ตัดเลย4 8 32 8 9 72นะครับคำตอบคือ9ก้อนนั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่3เลยนะ ถัดมาเลยนะครับไปดูข้อที่30กันเลยนะครับ ขายน้ำส้ม12ขวดได้เงิน96บาท ถ้าขายน้ำส้ม36ขวดจะได้เงินกี่บาทนะครับถามหาจำนวนเงินบาทนะครับเอาบาทไว้ข้างหลัง นะครับเอาน้ำส้มไว้ ข้างหน้าเลยนะครับน้ำส้ม12ขวดราคา96บาท น้ำส้ม36ขวดราคาเท่าไหร่คูณคว้าอย่างนี้เลยนะ36คูณ96หาร12นะฮะ12 3 36 96คูณ3 6 38ตรงท้ายเลข8ตอบข้อที่1ไปเลยนะครับ288คิดหลักหน่วยเดียวพอนะครับผม